เผื่อพรุ่งนี้มีธุระสำคัญนะสำคัญนะสวัสดีที่รักวันนี้เราไลฟ์กันที่อาจารย์ชัดอาจารย์เข้บ้านธรรมบารมีค่ะอาจารย์นะคะหนูไม่ได้อยู่ที่อาจารย์ชัดอาจารย์เข้บ้านธรรมบารมีค่ะอาจารย์จ๋าช่วยหน่อยนะจ๊ะ วันนี้เราเดี๋ยวอาจารย์เข้จะเริ่มสรุปสูตรชุดที่ชอบให้ด้วยนะคะ2ตัวเลยนะพี่ๆจะได้มีโอกาสไป หาซื้อลอตเตอรี่ค่ะนะคะทันไหมพี่จ๋าทันหรือเปล่า ทันไหมจ๊ะ อาจารย์คะหนูขอ
แป๊บนึงผม
อันนี้นิดนึงค่ะ
ดูจัดการให้
สวัสดีค่ะที่รักค่ะวันนี้เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์คนสวยหน่อยได้ไหมคะคนสวยจะรีบทบทวนวันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ยอาจารย์7เองไม่ใช่เหรอ
วันนี้วันดีที่6
6เองเหรอ
ใช่
6บอกเลขจะครบหมดแล้วนะ
ก็จะได้หาซื้อกันได้เร็ว
3ตัวแดงอาจารย์ชัดมาวันไหนเนี่ย
3ตัวแดง
เดี๋ยวอาจารย์แค่ถามให้นะคะที่รัก
ยังไม่มา
ยังไม่มานะคะ
ยัง
ใครที่ยังอยากได้เลขทูปทันอยู่นะคะพี่จ๋านะคะเมื่อคืนนี้เริ่มทยอยแพ็คเป็นคืนแรกนะคะ ที่นี่ร่วม 2,000 ที่อุทัยร่วมอีก 2,000 นะคะไปแล้วประมาณสัก ร่วม 4,000 กล่องค่ะที่รักขานะคะใครที่ไม่ได้รับหรือตกหล่นอย่าตกใจนะคะจะใส่เลขทูปไปให้นะคะในกล่องแถมเลขทูปจุดให้แล้วนะคะเลขทูปสุดปังของอาจารย์เข้ตั้งแต่19มีนาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะไปทำพิธีที่คำชะโนดมาไปทำพิธีรุ่นนี้มาเนี่ยไปทำพิธีรุ่นนี้มาแล้วก็ขอพ่อปู่ศรีสุโธว่า ตรงกลางเป็นเลขทูบนะที่เก็บไว้เนี่ยตรงกลางเป็นเลขทูบนะคะอย่างเลขสูตรเต็มเขาจะเป็นประมาณนี้เนี่ยอย่างว่าที่แล้วก็จะมี38อยู่ตรงไหนนะเนี่ย38อย่างเงี้ยนะคะนะแล้วก็จะมีเลขที่อาจารย์เคตัดแต่ว่าอาจารย์เคไม่ได้ตัดให้38นะเพราะว่าเมื่องวดที่แล้วอาจารย์เคใจไม่รัก38ไงนะคะแต่ในสูตรเต็มก็จะได้กันไปใครที่อยากได้ เนี่ยเลขทูบนะคะตรงกลางเนี่ยจะเป็นเลขทูบตรงกลางเนี่ยจะเป็นเลขทูบนะคะแล้วก็ข้างอารอดค่ะสวัสดีคุณนานะจ้ะสวัสดีคุณตุ้งหลิงจ้ะสวัสดีคุณนาโนจ้ะสวัสดีคุณธัญรักษ์ค่ะสวัสดีคุณวิจ้ะสวัสดีคุณอารีจ้ะสวัสดี คุณมาดามขิมค่ะนะ นี่ไงคุณมาดามขิมบอกมี4ตัว <laughs> พี่สมรบอกมี4ตัวพี่นันทนาบอกถูกหวยจริงๆจ้ะใช่อาจารย์แค่ก็งงมากอันนี้เป็นประสบการณ์ที่เล่าให้แฟนเพจฟังเนาะเพราะว่าแฟนเพจเขาจะมีสิ่งดีๆถ้าเกิดเขานี่ไงพี่นัทสุดาบอกว่า5ตัวนะคะรหัสบอใบไม้เลข2อาจารย์เคบอกอุ้ยพี่จริงเหรอเพราะว่าปกติแล้วเขาแก้สิ่งที่ไม่ดีที่เข้ามาในชีวิต ใครที่ทำอะไรไม่ค่อยประสบความสำเร็จอะที่รักเหมือนทำอะไรแล้วลุ่มๆดอนๆชีวิตติดขัดอะไรประมาณเนี้ยเขามักจะบูชาเบี้ยแก้นี่ไงคุณ NK นะคะเขาบอกว่ามี3ตัวค่ะนะคะ กราบขออภัยนะคะสำหรับใครที่นะคะเพิ่งชมใหม่แล้วจะมีความสุขโอ้ทำไมมีคนรักอาจารย์เข้ขนาดนี้ทำไมเครื่องรางอาจารย์เข้ปล่อยดี
หน่อยเดี๋ยวเราจะเอาเลขออกแล้ว
พี่จ๋าแคปตรงนี้หน่อยค่ะเดี๋ยวอาจารย์เข้จะเอาเลขออกแล้วนะคะเพราะว่าอาจารย์เข้ขึ้นนานไม่ได้อาจารย์เข้เหลือเพจเดียวแล้วเพจถูกปิดกั้นการมองเห็นไปชุด2ตัวแคปก่อนนะแคปก่อนนะเดี๋ยวอาจารย์เข้ค่อยอธิบายทีหลังนะเน้นชุดที่1และชุดที่4ค่ะที่อาจารย์เข้ชอบนะ ทันนะแคปเลยนะคะตรงนี้นะตรงนี้นะที่รักนะคะมีเวลาน้อยไม่ใช่อะไรนะ เดี๋ยวระบบเขาตรวจจับแล้วมันก็จะกลายเป็นว่าอาจารย์ถูกปิดกั้นอีกนะคะอาจารย์เคเสีย ถูกระงับไป30วัน2เพจแล้วค่ะอยากเก็บเพจนี้ไว้ที่รักอยากเก็บเธอไว้ทั้ง2คนนะคะ <laughs> ทันไหมทันไหมคะรีบนะรีบนะเดี๋ยวจะไปชุด3ตัวต่อเลยค่ะนะคะ ทันเนาะ วันนี้คน CF เบี้ยแก้เยอะมากอันนี้ไม่ได้โฆษณาชวนเชื่อเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพราะอะไรรู้ไหมที่รักเพราะว่า ดูรีวิวเอานะคะ แฟนเพจเนี่ยนี่ไง พี่อะไรเนี่ยพี่ ก็จุ๋มไงจะใครล่ะเขาบอกตั้งแต่19มีนามาได้ปู่มาถูกทุกงวดไม่ถูกแค่2งวดเหมือนกันกับอาจารย์เข้เพราะว่าตั้งแต่19มีนาที่ไปทำพิธีมาใครอยากดูปู่ใครอยากดูปู่นะคะพ่อปู่ศรีสุโธ มีคนถามว่าปู่มีหลายปู่เนาะอาจารย์เข้หมายถึงพ่อปู่ไหนในเพจของอาจารย์เข้หมายถึงพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมาเพราะอาจารย์เข้ไปทำพิธีมาที่คำชะโนดนะคะดูคลิปวิดีโอย้อนหลังได้นะที่รักนะคะเราเข้ามาในเพจปุ๊บเราไปกดต้องเข้าไปในเพจคู่รักนักไม่ใช่อาจารย์ชัดอาจารย์เข้ธรรมะบารมีใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ
เราไลฟ์สดทิ้งไว้19มีนาคม2564นะแต่ต้องไปดูในเพจหลักนะตอนนี้เพจหลัก CF ไลฟ์สดได้ที่อาจารย์ชัดเขาไลฟ์สดสวดมนต์ทุกวันตอนนี้ไลฟ์สดได้เพียงแต่ว่าเราตอบลูกค้าหลังบ้านไม่ได้อาจารย์เข้จึงต้องมาไลฟ์ในเพจนี้ เพื่อที่จะให้น้องๆแอดมินตอบลูกค้าหลังบ้านได้ลูกเพจหลังบ้านได้นะคะ นะคะพี่จุ๋มไงจะใครล่ะขอบพระคุณมากค่ะรุ่นนี้นี่แหละค่ะที่พี่จุ๋มเขาพูดถึง พ่อปู่ศรีสุโธของอาจารย์เข้ไปทำพิธีมานะคะตั้งแต่19มีนาใครอยากได้รหัสวอแหวนเลข6ค่ะนะคะ นะแหวนใบมะกอกหมายถึงชัยชนะและความสำเร็จชนะใจสามีชนะใจภรรยาชนะใจเพื่อนร่วมงานชนะใจเจ้านายชนะใจลูกน้องชนะใจศัตรูคู่อาฆาตนะคะ ชนะใจคนในครอบครัวชนะใจเพื่อนฝูงหมู่มิตรเป็น free size นะคะเดี๋ยวอาจารย์เข้จะสาธิตให้ดูเสือวอแหวน15ไม่รู้ยังอยู่หรือเปล่าลองพิมพ์ดูนะคะ ราคาที่ต่ำที่สุดที่เคยขายคือ399วันนี้อาจารย์ชัดก็ปล่อยให้
199
199 บาทค่ะจริงๆราคาเต็มเนี่ยอยู่ที่1,000 กว่านะเพราะว่าเป็นแหวนเสือตาสีเขียวฝังเพชรสังเคราะห์ด้วยนะคะนะรุ่นนี้สวยมากเขียวหมายสีตาเสือตาเขียวเขาหมายถึงกวักโชคลาภนะที่รักนะคะ
ไป
ค่ะไปแคปรหัสสินค้าของเพจเดิมนะคะแล้วก็ที่เราสั่งไว้นะคะมาให้น้องแอดมินค้นหาในเพจนี้ได้เลยค่ะที่รักนะคะเดี๋ยวอาจารย์แค่น้องแอดมินดูแลให้น้องแอดมินจะทำงานตั้งแต่8 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นนะคะพี่จ๋านะคะขอบพระคุณมากเลยนะคะนะ F ไปเยอะเลยอาจารย์ยังไม่อ่านพี่จ๋าจะเป็นลายฉลุเดี๋ยวอาจารย์แค่ดูนะต่างหูนะเป็นวงกลมเป็นแบบห่วงนะคะ ข้างหลังเป็นลายฉลุค่ะนะคะข้างหน้าเป็นเพชรค่ะครึ่งหนึ่งเป็นเพชรข้างหลังเป็นลายฉลุปกติแล้วราคา 2,000 กว่าบาทจำไม่ได้นะคะราคาปลีกเพราะว่าปล่อยราคาโปรโมชั่น189จนชิน189 บาทเท่านั้นนะตามร้านทองก็จะเรียกว่าไม่สัญญาว่าเป็นพรุ่งนี้หรือมะรืนถ้าพรุ่งนี้ไม่เจอมะรืนเจอแน่นอนนะคะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ บ๊ายบายค่ะ รักทุกคนนะคะขอบพระคุณมากค่ะที่กดไลค์กดแชร์จนมีอาจารย์ชัดอาจารย์เคในวันนี้ค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้เจอกันจ้ะบ๊ายบาย